โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม BALANCE นะครับวันนี้จะมาสุ่มกิจกรรมนะครับผมเป็นกิจกรรมแปดทีการันตีนะครับผมเป็นหมัดตัวนี้เลยนะครับผม นี่นะ หมัด Assassin's Creed Creed อะไรประมาณนี้นะครับก็หมัดรูปหมัดเป็นประมาณนี้นะ นี่เลยมา ก็แปดทีนะครับผมมาระยะเวลาสิบสามวันเลยนะครับผมเดี๋ยว
เว็บคนดังนะครับผมนุกเกอร์โซนนะครับเว็บนี้ยืนยันตัวตนแล้วน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็มีเพจให้ติดต่อด้วยนะ เพจเขามีเครดิตมีหลักฐานการปล่อยดีด้วยนะครับผม ก็เติมเงินด้วยซองอังเปานะครับผมใครเติมไม่เป็นเขามีวิธีสอนด้วยนะ นี่เลยนะครับผมมาสุ่ม Free Fire นะครับผมไอดีแรก เล่นตอนโทเค็นคูณร้อยนะครับผมหกสิบบาทได้สามร้อยโทเค็นนะครับตอนนี้มันร้อยโทเค็นแล้วนะคนดูก็สุ่มเลยนะครับ นี่ครับผมได้ร้อยโทเค็นนะไปอีกครับผม ต่อเลยนะครับ โอเคคนดูได้มาอีกหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับตอนนี้มีสองร้อยโทเค็นแล้วนะ โอเคสามร้อยโทเค็นแล้วคนดู สี่ร้อยครับผม ไปกันต่อ สี่ห้าร้อยโทเค็นนะคนดูมาแลก ไอ ดี กันนะครับผมผมจะแลกเป็น ไอ ดี หมวก F แล้วกันนะครั้งนี้นะครับผมแล้วก็กดแลกไปเลยนะ นี่คนดูด้านล่างมี ไอ ดี จริงนะครับผมเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกัน นี่เข้าเกมแล้วได้ ไอ ดี จริงไว้คนดูใครอยากสุ่มตามลิงก์ไปเลยนะครับผมรับประกันไม่มีเกลือได้ทุกคน
เอานี้ออกแล้วก็เป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับผมมา ครั้งแรกเก้าเพชรนะครับ ดูกันว่าจะเกลือหรือเปล่านะ ไปเอง ได้เป็นอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ชิ้นส่วน skin นะครับผม เองมาเป็น skin ปืน เอ เอ นะครับผมเปิดไปเลยดีกว่า แปดสิบเก้านะครับผม นึกว่าได้เลย เปิดไปเลยครับในสเปซหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเพชรนะครับ ได้เป็น skin สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าน่าจะเป็น skin สัตว์เลี้ยงนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับต่อไปนะ นึกว่าได้เลย ก็สองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ โหนึกว่าได้เลยตกใจหมด เป็นกระเป๋านะครับอันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าเนาะ นี่นี่เลยนะครับก็เท่อยู่นะ ทรงมันได้อยู่ทรงมันได้นะครับแต่ไม่ค่อยเข้ากับชุดเท่าไหร่มาสามร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับผม เป้งเฮ้ย แล้วมันเอาอีกแล้วคนดู แล้วแบบ ให้ผมไม่เกลือจนแบบผมหน้าแบบ ผมกลัวผมกลัวแบบมีกิจกรรมไหนที่ผมแบบจะเกลือกว่ากว่าแบบอันอื่นอะเช่นแบบเสื้อขาวอย่างเงี้ย เสื้อขาวผมก็แบบเกลือแบบ ประมาณ แปดพัน เพชรอะผมได้เสื้อขาวอะ เนี่ยผมกลัวมันแบบ มีไอ้ใจร้ายกับผมแบบนี้เว้ยให้มาดีๆแล้วก็แบบมาใจร้ายที่หลังไม่เอานะ ลิงหลอกเจ้าอะไรแบบนี้ไม่เอานะ เดี๋ยวผมให้ดูหมัดก่อนดีกว่า First นะครับผม นี่เลย รูปในนี้มันอาจจะเท่ๆมีเอฟเฟกต์หน่อยนะ แต่ในนี้ไม่มีครับผม นี่ เดี๋ยวผมแต่งชุดที่มันแบบเห็นง่ายๆกว่าเนี่ย เสื้อเสื้อปกติมันไม่มีอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่ อาวุธ First นะ นี่ ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย ดูข้างๆ มาเทียบกับหมัดบูย่าดู ดู มันสวยคนละแบบเนาะ อันนี้จะแบบพวกมีเอฟเฟกต์เนาะคุณดู อันนี้แบบจะไม่เน้นเอฟเฟกต์นะครับ เนี่ย เนี่ยประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมลองแบบโดด ฟันฟันอะไรให้ดูหน่อยละกัน โดดฟันโดดอะไรในฟรีสไตล์ให้ดูแล้วกันครับผม ก็ใครที่อยากจะเอาหมดตู้มันประมาณไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะคนดูประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนะครับผมประมาณนะ นี่ในเกมก็ในนี้จะเป็นประมาณนี้นะคนดูเนี่ย ประมาณนี้นะครับผม โดดฟัน นี่ก็ประมาณนี้เลยเนี่ย เอฟเฟกต์รอดูเอฟเฟกต์นะ มันจะแบบเหมือนมีแบบอะไรออกไปอะแบบเป็นเหมือนมีดมากกว่านะครับผม เนี่ยมันเป็นมีดนะ เสียงก็จะประมาณนี้เลย นี่นะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับคนดูก็ โอเคครับ คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้แล้วกันให้มีเอฟเฟกต์นิดนึงนะคนดูมีเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผม ถ้าผมลืมพูดอะไรลืมบอกอะไรไปก็ขออภัยคนดูด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมให้ด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผมนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย